การเคลื่อนที่ของน้ำตาในภาวะสุขภาพดีและในภาวะตาแห้ง โรคตาแห้ง เป็นภาวะที่ฟิล์มน้ำตาที่ฉาบอยู่บริเวณผิวส่วนหน้าของลูกตามีจำนวนหรือคุณภาพไม่เพียงพอที่จะหล่อลื่นผิวส่วนหน้าของลูกตา จึงก่อให้ผิวส่วนหน้าของลูกตาเกิดการระคายเคือง จึงก่อให้เกิดอาการแสบตา ตาแห้ง ระคายเคืองตา ไม่สบายตา เรานำเสนอรูปแบบทางสรีรวิทยาที่ใช้ในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาดังนี้ ในภาวะปกติ ฟิล์มน้ำตาที่ผิวส่วนหน้าของลูกตามีด้วยกันสามชั้น จากชั้นนอกสุดไปถึงชั้นในสุดได้แก่ หนึ่ง ชั้นไขมัน สร้างจากต่อมที่เรียกว่าไมโบเมียนแกลนด์ที่อยู่ภายในเปลือกตา หนังตา สอง ชั้นสารน้ำ สร้างจากต่อมน้ำตาที่เรียกว่าลาคริมอลแกลนด์ สาม ชั้นน้ำเมือก สร้างจากเซลล์ที่เรียกว่าโกเบลเซลล์ในเยื่อบุตาและในกระจกตา การกระพริบตาและฟิล์มน้ำตา เปลือกตาจะทำหน้าที่คล้ายที่ปัดน้ำฝน ช่วยกระจายชั้นน้ำตาให้ฉาบทั่วผิวลูกตา หากเปลือกตามีความผิดปกติจะส่งผลต่อฟิล์มน้ำตา ทำให้เกิดความผิดปกติด้วย ตัวอย่างความผิดปกติของเปลือกตา เช่น ภาวะหลับตาไม่สนิท และแผลเป็นที่เปลือกตาจากการบาดเจ็บจะส่งผลให้เปลือกตาไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ สาเหตุของภาวะตาแห้ง ความเสื่อมของต่อมน้ำตาไมโบเมียน ซึ่งเป็นต่อมที่อยู่ที่เปลือกตา ทำหน้าที่สร้างน้ำตามาหล่อลื่นดวงตา ความไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย โดยเฉพาะในเพศหญิง ทำให้สุขภาพของน้ำตาลดลง การใส่คอนแทคเลนส์ อาการภูมิแพ้ที่ตา ซึ่งอาจเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่มีฝุ่น ควัน มลภาวะ พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานเกินไป การใช้ยาบางประเภท เช่น ยาคุมกำเนิด ยาแก้แพ้ ยาต้านซึมเศร้า ยาลดความดันโลหิตบางชนิด เป็นต้น คาดการณ์ระยะการละลายของสารในน้ำตาเป็น สามร้อยเก้า และ สามร้อยยี่สิบห้า ออสโมลาริตี ในสายตาปกติและตาแห้ง การละลายของสารในน้ำตา ปริมาตร และ ที ที อาร์ ทางคลินิกที่มีอยู่ทั้งหมด การไหลของน้ำตาผ่านกระจกตาและเยื่อบุตา มีส่วนร่วมใน สิบ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในน้ำตาทั้งหมดที่มีอยู่ในภาวะสุขภาพดีและตาแห้งตามลำดับ โดยสรุปตาแห้งเป็นโรคซึ่งไม่เป็นอันตราย ไม่ถึงกับทำให้ตาบอด แต่จะน่ารำคาญ รบกวนการดำรงชีวิตประจำวันของผู้ป่วย แต่ก็มีวิธีหลากหลายวิธีที่ช่วยอาการดีขึ้น และสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขขึ้น ช่วงนี้ลมหนาวใกล้มา อากาศมักจะแห้งมากขึ้น อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตาให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ